ค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะในคลิปที่สองในการรีวิวรีวิวนิยายของอักษรามณีนะคะแต่ว่าคืออันนี้เป็นการรีวิวนิยายของตัวเองนะคะเป็นการรีวิวนิยายของตัวเอง เอ่อ เมื่อคลิปที่หนึ่งเนี่ยรีวิวนิยายเรื่องแรกนะคะที่ได้ตีพิมพ์ไปก็คือเรื่องเพลิงพ่ายรักอันนี้เรื่องเพลิงพ่ายรัก แล้วก็รีวิวไปแล้วว่าเป็นนิยาย ประเภทแก้แค้นนะคะพระเอกแก้แค้นนางเอก ทีนี้ อันนี้จะเป็น นิยายเรื่องที่สองที่จะ นำมารีวิวนะคะนำมารีวิวแบบบรีฟก็คือแบบสั้นๆไม่ต้องเยอะแต่ว่านิยายเรื่องนี้เนี่ย คือตีพิมพ์เป็นรูปเล่มแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้ว มีแต่ในรูปแบบของ อีบุ๊ก เท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีผู้ฟังได้สงสัยว่าแล้วนะคะนิยายเรื่องนี้นิยายเรื่องเพลิงสวัสดิ์สีเงินเนี่ยจะเอามาทำเป็นนิยายเสียงหรือเปล่านะคะ ก็จะเอามาทำเป็นนิยายเสียงในอนาคตนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะต้องดูอีกทีนะคะ คราวนี้นิยายเรื่องนี้เนี่ย เรื่องเพลิงสวัสดิ์สีเงินนะคะก็ ก็ตีพิมพ์ปีเดียวกันเลยกับนิยายเรื่องเพลิงพ่ายรักนะคะนิยายเรื่องเพลิงพ่ายรัก ก็จะเป็นในแนวแบบแนว แนวเดิมที่แอดมินเขียนนะคะแนวเดิมนั่นก็คือว่าพระเอกเนี่ยจะต้องมีเรื่องที่ไม่ชอบใจอะไรนางเอกแล้วก็จะต้องแก้แค้นจะต้องมีการเอาเอาคืนกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้บอกแล้วว่ามันเป็นพล็อตตลาดมันเป็นพล็อตตลาดที่ดึงดูดใจคนอ่านได้นะคะนอกเหนือจากพล็อตแบบอื่นๆสำหรับนิยายเรื่องนะคะเพลิงสวัสดิ์สีเงินเนี่ย จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ความรักและความผูกพันของ ตัวละครพระเอกแล้วก็นางเอก อันอันนี้แอดเนี่ยได้ ได้แรงบันดาลใจจากการเขียนนิยายเรื่องนี้นะคะมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีใครเคยเคยอ่านการ์ตูนเรื่องตำนานรักห้องสมุดหรือเปล่านะคะสำหรับตำตำนานรักห้องสมุดนี่จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ พระเอก นะคะพระเอกกับนางเอกเนี่ย ก็คือพอรู้จักกันแล้วก็พอตอนหลัง แม่ของพระเอกก็มาแต่งงานกับพ่อของนางเอกก็เลยกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็จะต้องเป็นพี่น้องกันทั้งๆที่ไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆนะคะ เอ่อเป็นประมาณว่าพี่น้องกันตามกฎหมายแต่ก็เกิดความรักนะคะเกิดความรักต่อกันแต่ว่าในการ์ตูนญี่ปุ่นที่เคยได้อ่านเนี่ยตำนานรักห้องสมุดเนี่ยจะเป็นแบบว่ารักหวานๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าพระเอกอาจจะอารมณ์รุนแรงนิดนึงนะคะอาจจะอารมณ์รุนแรงนิดนึงให้เป็นไปตามพล็อตที่ แอดมินได้วางไว้ว่าจะต้องมีการแก้แค้นอะไรกันประมาณนั้นนะคะ ในนิยายเรื่องนี้เนี่ยนางเอก พระเอกนะคะพระเอกชื่ออนาคินเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีเป็นลูกชายของมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นนักว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยทีนี้เขาก็ได้ เจอกับนางเอก ตอนที่ว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยนางเอกนะคะนางเอกชื่อมุจลิน ก็เหมือนกับว่าเออเขาเออเขาคลิกกันแต่ว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ปากร้ายเพราะว่า เขามาจากครอบครัวที่คือแม่เขาเนี่ยจากไป จากไปแล้วก็เขาก็ฝังใจว่าเป็นเพราะพ่อเนี่ยทำให้แม่ของเขาเนี่ยต้องจากไปนะคะเขาก็เลยไม่ลงรอยกับพ่อเขาสักเท่าไหร่ทีนี้กลายเป็นว่าพอทีหลังพ่อของอนาคิน มาแต่งงานกับแม่แต่งงานใหม่นะคะแต่งงานกับแม่ของมุจลินก็เลยกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็ต้องกลายมาเป็นพี่น้องกันไปโดยปริยายพี่น้องกันตาม กฎหมายทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยความสัมพันธ์ที่ต้องมีการพัฒนาแบบว่าเป็นตัวละครอีกที่จะต้องรักกัน แล้วทีนี้การมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันเนี่ยสองคนเนี่ยก็จะมีปัญหามีปัญหาต่อกันเพราะว่าพระเอกไม่ชอบแม่ของนางเอกคิดว่าแม่ของนางเอกเนี่ยมาปอกลอกพ่อตัวเองแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ชอบนางเอกไปด้วยนะคะ ก็ มันเป็นพล็อตที่ว่าพระเอกเนี่ยจะต้องมีเรื่องแหละต้องมีเรื่องที่ว่าไม่ชอบนางเอกนะคะแต่ว่านางเอกก็จะเป็นผู้หญิงที่แสนดีดี จะดีมากเพราะว่า นางอ่ะจะจะรักจะรักพระเอกแล้วก็เหมือนกับว่านางเนี่ยจะพยายามที่จะทำให้พระเอกเนี่ยหันมามองว่าตัวเองกับแม่เนี่ยไม่ได้มาปอกลอกพ่อใหม่นะไม่ได้ไม่ได้จะมาหาผลประโยชน์กับพ่อของพระเอกหรือหรือว่ายังไงนะคะ ทีนี้เนี่ย ก็เกิดความบาดหมางน้ำใจกันแล้วก็พอทีหลังนี่จะมีตัวละครอื่นเข้ามาแทรกด้วยก็คือนางเอกเนี่ยจะมี เพื่อนของนางเอกที่ชอบนางเอกอยู่ แล้วก็เป็นลูกของคนรวยเหมือนกัน แล้วก็กลายเป็นว่าทีหลังแม่ของนางเอกเนี่ย จะให้นางเอกแต่งงานกับ เพื่อนของนางเอกคนนั้นแต่ว่ามั่นหมายกันไว้ก่อนพอพระเอกรู้เนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นหน่อยแล้วพอเอ่อคือพอเริ่มรู้ใจกันว่าเออชอบกัน ก็ เอ่อ พอแม่ของนางเอกจะให้นางเอกอ่ามั่นเนี่ยพอพระเอกรู้พระเอกก็เสียใจแล้วก็ ตอบตกลงพ่อของเขาว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนน่ะห่างกัน เสร็จแล้วพอทีหลังพอเขาไปเรียนพระเอกนี่ไปเรียนที่เยอรมันไปเรียนที่เยอรมันใช่ไหมคะ แล้วก็ไปไปเรียนพอจบกลับมา แต่ในช่วงระหว่างนั้นน่ะจริงๆแล้วนางเอกอ่ะ ก็เรียนจบแล้วแต่นางเอกไม่ได้แต่งงานไม่ได้แต่งงานตามความคาดหวังของแม่นางเอกที่อยากจะให้แต่งงานกับลูกชายมหาเศรษฐีเนี่ยเพื่อนนางเอกเนี่ย เอ่อมันก็จะมีอุปสรรค เข้ามาขวางกั้น เพราะว่า คู่หมั้นของนางเอกที่นางเอกจะแต่งงานด้วยเนี่ย เขามีปัญหาต้องไปรับผิดชอบผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง ก็วนเวียนเงี้ยผู้หญิงคนนั้นเคยชอบพระเอกมาก่อน เคยเอ่อเหมือนกับว่าเคยเป็นคู่ควงของพระเอกมาก่อน แล้วทีนี้มันก็ จะวุ่นวนสับสนพอพระเอกกลับมาแล้วพระเอกก็คือพระเอกก็คิดว่าตอนแรกพระเอกก็เข้าใจว่านางเอกน่ะแต่งงานแล้วแต่พอเขากลับมาเขาได้รับรู้ว่าเออนางเอกน่ะยังไม่ยังไม่ได้แต่งงานก็ทีนี้ ทั้งสองคนก็เริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่แต่ ก็มีอุปสรรคอีกก็จะมีอุปสรรคนั่นแหละอีกนะคะ จะไม่สปอยถึงตอนจบ จะไม่สปอยแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยไปติดตาม อ่านเป็นเล่มไม่มีแล้วนะคะเป็นเล่มน่ะไม่มีแล้วแต่ว่าอันนี้อันนี้เหลือเป็นเล่มหนึ่งที่แอดมินจะต้องเก็บเอาไว้เพราะเหลืออยู่เล่มเดียวเลย เอ่อตอนที่ว่าตีพิมพ์เนี่ยทางสำนักพิมพ์เขาก็มีแจกมาค่ะมีแจกมาหลายเล่มเลยแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือได้ตีพิมพ์ใหม่ๆโอ้ยดีใจมากก็เลยแจก แจกญาติแจกเพื่อนแจกอะไรเนี่ยเหลือ ที่เป็นของตัวเองเนี่ยอยู่เล่มเดียวแล้วก็เรื่องแรกนี่ก็เหลืออยู่เล่มเดียวเหมือนกันมีอย่างละเล่มเท่านั้น ก็เลยคิดว่าอยากจะเก็บเอาไว้เก็บเก็บเอาไว้เป็นอ่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางใจว่าเออเนี่ยเราได้ตีพิมพ์แล้วนะนิยายเรื่องนี้เนี่ยเราได้ตีพิมพ์แล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะ ติดตามอ่านว่านิยายเรื่องนี้เป็นยังไง นะคะนิยายของอักษรามณีเรื่องนี้เป็นยังไงเนี่ยสามารถที่จะไปตามอ่านได้ ในรูปแบบของ อีบุ๊ก แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีหลายเว็บที่ไปลงไว้ โดยที่ว่า ผู้ฟังที่สนใจจะอ่านนะคะสามารถที่จะแลกเหรียญแลกเหรียญ ซื้อเป็นรายตอนอ่านเป็นรายตอนก็ได้เพราะว่านะคะจะมีนักอ่านบางคนที่เขาไม่ชอบอ่านเต็มเล่ม มีนะคะบางคนที่อ่านต้นแล้วก็ไปอ่านจบเลยก็มีก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือไม่บางคนอาจจะอ่านตอนข้ามตอน ด้วยความเคยชินว่าเอออ่านแบบเร็วๆก็ไม่เป็นไรนะคะเอ่อเพราะตอนนี้เนี่ยมันมีหลายช่องทางที่สามารถที่จะให้นักอ่านเนี่ยเข้าถึงนิยายของแอดมินได้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะการรีวิวนิยายเรื่องเพลิงสวาทสีเงินถ้าสนใจนะคะก็อย่าลืมไปหากันได้ในรูปแบบของ อีบุ๊ก และในอนาคตนะคะแอดมินก็ จะเอามาอ่านเป็นนิยายเสียงนะคะเป็นนิยายเสียงสำหรับคนที่คือจะมีบางกลุ่มที่เขาไม่สามารถที่จะอ่านได้ เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านสายตาแต่ว่าเขาสามารถที่จะรับฟังได้นะคะ ถ้ายังไงแอดมินก็ขอขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนนะคะสำหรับการติดตามรับฟังแล้วนะคะมาเจอกันในคลิปหน้ากับการรีวิวนิยายนะคะอาจจะเป็นนิยายของแอดมินเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นนิยายของเพื่อนๆที่อาจจะฝากมารีวิวกันนะคะแล้วเราก็จะได้เจอกันอย่างนี้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ